แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เดือดเอ็ดดี้ฮาวแฉเบื้องลึกส่งคำเตือนถึงลิเวอร์พูลปมความฟิตอิซัก เจ้าของค่าตัวสถิติ 125 ล้านปอนด์ มึงบ่ต้องเป็นห่วงพวกกูดอกกูเอาตัวรอดได้อยู่บักเอ็ดดี้ฮาวเอ่ย สั่นสะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่อเอ็ดดี้ฮาวอดีตนายใหญ่ของอเล็กซานเดอร์อิซักออกโรงเบรกเกมรุกหงแดง ส่งสัญญาณเตือนภัยครั้งสำคัญเกี่ยวกับสภาพร่างกายของดาวยิงค่าตัวสถิติกับอังกฤษ 125 ล้านปอนด์ที่อาจยังไม่พร้อมประเดิมสนามสุดสัปดาห์นี้อย่างที่แฟนบอลคาดหวังนะฮะ เบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์ซัมเมอร์ที่ปั่นป่วน หลังจากยืดเยื้อมาตลอดตลาดการซื้อขายนักเตะในที่สุดอิซักก็ได้สวมเสื้อหงแดงในวันสุดท้ายด้วยค่าตัวมหาศาลแต่เบื้องหลังการย้ายทีมครั้งนี้คือช่วงเวลาที่ยากลำบากของเจ้าตัว กองหน้าชาวสวีเดนแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลส่งผลให้เขาถูกตัดชื่อออกจากทีมปรีซีซั่นทัวร์เอเชียและต้องแยกซ้อมเดี่ยวมาโดยตลอด แม้จะได้เคาะสนิมไปถึง 18 นาทีในเกมทีมชาติสวีเดนล่าสุด แต่นั่นคือการลงสนามครั้งแรกนับตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้ว และแหล่งข่าววงในชี้ว่าสภาพความฟิตของเขานั้นยังคงห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบ คนเก่าแฉเองนิวคาสเซิลกังวลหนัก มึงสิมาเป็นกังวลยางเขาหายออกจนว่าตาย หนังสือพิมพ์เดอะคอร์เรชิลไลน์ตีข่าวใหญ่ว่าทีมสตาฟโค้ชของนิวคาสเซิลเองก็กังวลอย่างหนักกับสภาพร่างกายของอิซักถึงขั้นวางแผนไว้ว่าหากเขายังอยู่กับทีมต่อต้องใช้เวลาฟื้นฟูจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม จึงจะกลับมาฟิตเต็มถัง ต่อย้ำความกังวลด้วยบทสัมภาษณ์ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนของเอ็ดดี้ฮาวซึ่งพูดเอาไว้ก่อนที่ดีลจะลุล่วง ยอมรับตามตรงว่าความฟิตของดาวยิงรายนี้นั้นเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เขาซ้อมเดี่ยวกับทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเพื่อเรียกความฟิตเอ็ดดี้ฮาวกล่าวแต่ถ้าพูดถึงความฟิตสำหรับลงแข่งขันจริงมันคนละเรื่องเลยการตัดสินใจมันยากมาก ความฟิตในแมตช์แข่งมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงฮาวเน้นย้ำเรื่องนี้เขาและผู้จัดการทีมชาติสวีเดนต้องตัดสินใจร่วมกัน สอดคล้องกับคำพูดของอิซักที่ยอมรับกับสื่อด้วยตนเองว่าเขาต้องการเวลาเพื่อกลับสู่ฟอร์มที่ดีที่สุด แน่นอนนั่นคือเป้าหมายของผมการลงเล่นกับเกมเบอร์ลี่อิซักกล่าวแต่ผมมีช่วงซัมเมอร์ที่ยากลำบากไม่ได้ลงเล่นเลยการซ้อมก็มีจำกัดผมต้องประเมินตัวเองอีกครั้งแต่ก็อยากจะลงสนามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ งานนี้แฟนหงแดงคงต้องลุ้นกันตัวโก่งนะครับว่าดาวยิงค่าตัวสถิติคนใหม่ของพวกเขาจะพร้อมลงลาดตะข่ายได้เร็วแค่ไหนหรือคำเตือนจากอดีตเจ้านายเก่าจะกลายเป็นเรื่องจริง หงแดงเดินเกมเหนือพบไพ่ตายคนสำคัญอาจปิดดีลคว้ามอร์แกนโรเจอร์เพื่อเป็นทายาทซาลาห์ ลิเวอร์พูลนะครับยังแย่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษถูกเปิดเผยว่ามีอาวุธลับชั้นยอดในการเล่นละตัวมอร์แกนโรเจอร์เพลย์เมเกอร์ฟอร์มเทพของแอสตันวิลล่าหลังพบว่าสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับตำนานของสโมสรอาจเป็นกุญแจสำคัญในการนำแข้งที่ร้อนแรงที่สุดในลีกณเวลานี้มาสานต่อตำนานในถิ่นแอนฟิลด์ จากเป้าหมายล่าสุดสู่ทายาทตำนาน หลังจากสร้างความสั่นสะเทือนในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ด้วยการคว้าตัวดาวดังอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักฟลอเรนเวียตมาแล้วล่าสุดเรดาร์ของหงแดงก็ได้ล็อกเป้ามาที่มอร์แกนโรเจอร์อย่างเต็มตัวโดยมีรายงานวงในระบุว่าเขาคือคนที่ถูกวางให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของโมเมดซาลาห์ในระยะยาว ดีกรีของโรเจอร์ในวัย 23 ปี นั่นไม่ธรรมดาเพราะเขาเพิ่งระเบิดฟอร์มอย่างสุดยอดในเกมที่ทีมชาติอังกฤษถล่มเซอร์เบีย 5-0 และยังครองตำแหน่งนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ซึ่งเป็นเครื่องการันตีว่าหากเขายังรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้บรรดาสโมสรใหญ่ๆทั่วยุโรปก็พร้อมที่จะเปิดศึกแย่งชิงตัวเขาทันที ฮันเดอร์สันคือ connection สำคัญ อย่างไรก็ตามนะครับท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดลิเวอร์พูลอาจกุมความได้เปรียบเหนือใครทั้งหมดและไพ่ตายนั้นก็คือจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมผู้เป็นที่รักของเหล่าสาวก The Kop ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องระหว่างเฮนโดและโรเจอร์นั้นปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านโลกโซเชียลมีเดีย ทั้งคู่สนิทสนมกันมากทั้งในและนอกสนามซ้อมทีมชาติอังกฤษซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแฮนเดอร์สันผู้ที่อุทิศตนให้สโมสรมานานถึง 12 ปีคือบุคคลที่สามารถขายโปรเจกต์และโน้มน้าวใจให้โรเจอร์เลือกเดินตามรอยเขาได้อย่างทรงพลังที่สุดแม้ปัจจุบันนะครับโรเจอร์จะยังคงแสดงความเคารพต่อต้นสกัดและกุนซืออูไนเอเมรี่แต่การมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับบุคคลระดับตำนานของลิเวอร์พูลถือเป็นตั้มต่อที่น่าจับตามองและอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดีลประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นจริงในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งต่อไปนะฮะ สวนกระแสวิจารณ์โอเว่นการันตีเวียตแบกค่าตัวสถิติโลกจอพังงาแข้งยอดเยี่ยมแห่งปี ไมเคิลโอเว่นนะครับตำนานดาวยิงแห่งสโต๊กซิตี้ออกโรงปกป้องฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์เจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษลำดับที่ 2 หลังจากโดนอเล็กซานเดอร์อิซักทำลายลงไป โอเว่นออกมาประกาศกร้าวสวนทุกคำวิจารณ์ชี้แม้ฟอร์มเปิดตัวยังไม่เปรี้ยงปร้างแต่ด้วยพรสวรรค์ระดับโลกพร้อมระเบิดทุกเมื่อและเชื่อมั่นว่านี่คือว่าที่นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในอนาคต ความกดดันบนบ่าเจ้าของสถิติ เวียดกลายเป็นจุดที่น่าสนใจในทันทีหลังย้ายซบลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 116 ล้านปอนด์ทำลายสถิติสโมสรพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะมีการทุ่มเงินอีก 125 ล้านปอนด์คว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักในวันสุดท้ายทำให้ทุกสายตาจับจ้องมาที่แข้งหมายเลข 7 คนใหม่ในฐานะใบเบิกทางของการใช้เงินครั้งประวัติศาสตร์ แต่ถ้าว่าตลอด 3 เกมในลีกเวียดยังคงคลำเป้าไม่เจอไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่เริ่มดังขึ้น จากเสียงตำนานพรสวรรค์ที่ห้ามสงสัยไมเคิลโอเว่นนะครับยอมรับผ่านท็อปสปอร์ตว่าเวียดยังไม่ได้จุดประกายให้ลีกอย่างที่หลายคนคาดหวังแต่ยืนยันว่านั่นเป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นยอมรับว่าเขายังไม่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจแต่กูเน้นได้ชัดว่าเขามีคุณภาพแค่ไหนโอเว่นกล่าวในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์มีจังหวะหนึ่งที่เขาทำในสิ่งที่น่าทึ่งจนผมต้องกลั้นหายใจและคิดในใจเลยว่านี่คือนักเตะที่ฉันตื่นเต้นที่จะได้ดูมากที่สุดในฤดูกาลนี้ อดีตดาวยิงบัลลงดอร์เชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในศักยภาพของดาวเตะเยอรมันพรสวรรค์ของเขาไม่มีอะไรต้องสงสัยเขาสามารถเป็นทุกอย่างที่เขาต้องการได้ในอนาคตผมหมายถึงนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลหรือแม้แต่กระทั่งหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกโอเว่นกล่าว คำตอบของเวียตไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการกระทำ แรงกดดันไม่ได้มาจากแค่ในอังกฤษนะครับแต่ยังโหมกระหน่ำจากสื่อบ้านเกิดในเยอรมนีที่วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเขาอย่างหนักหน่วงกับทีมชาติถึงขนาดสื่อดังอย่างเบลเขียนว่าเขาดูเหมือนจะลืมความสุขในการเล่นฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่เวียตเลือกที่จะตอบโต้ในสนามเขาปั่นฟรีคิกสุดสวยเป็นประตูในเกมกับไอร์แลนด์เหนือพร้อมกับท่าดีใจด้วยการชี้นิ้วไปที่หูเพื่อส่งสัญญาณถึงนักวิจารณ์ทุกคนก่อนที่จะให้สัมภาษณ์อย่างหนักแน่นว่านี่คือลีกใหม่ฟุตบอลรูปแบบใหม่และผมมีความสุขได้มาอยู่ที่นี่ส่วนประตูแรกกับลิเวอร์พูลนั้นน่ะเหรอหวังว่าจะเป็นเกมหน้าแต่มันจะมาในสักวันหนึ่งแน่นอน โกนาเต้สถิติเด่นสกัดบอลแม่นสุดในลิเวอร์พูล4ฤดูกาลหลังสุด สกัดบอลแม่นอิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะโชว์ผลงานสุดเหนียวกับลิเวอร์พูลโดยติดท็อปเปอร์เซ็นต์สกัดบอลแม่นตลอด 4 ฤดูกาลล่าสุด โดยซีซั่น 2024-25 ทำตัวเลขสูงสุดของทีมที่ 71.4% ท่ามกลางข่าวลือเรอัลมาดริดจ้องคว้าฟรีซัมเมอร์หน้านะฮะ อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกองหลังลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่มีเปอร์เซ็นต์สกัดโดนบอลในเกมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสูงเป็นลำดับต้นๆของทีมในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาอนาคตของโกนาเต้ในรั้วแอนฟิลด์กำลังเป็นประเด็นร้อนหลังจากเขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งมันก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆว่าเรอัลมาดริดกำลังจะจ้องจะดึงเขาไปร่วมทัพแบบฟรีๆโดยมีรายงานมาว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสปฏิเสธสัญญาชุดใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ไปแล้วทั้งนี้ในฤดูกาล 2024-2025 ครับลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกไปครอบครองนั้นโกนาเต้มีเปอร์เซ็นต์สกัดโดนบอลในลีกถึง 71.4% ตามการอ้างอิงของออปต้าสื่อด้านสถิติชื่อดังส่งผลให้เขานะครับเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่มีตัวเลขทางด้านนั้นดีที่สุด ในขณะที่ฤดูกาล 2023-2024 เปอร์เซ็นต์สกัดโดนบอลในลีกของโกนาเต้ก็อยู่ที่ 75% ซึ่งเป็นรองแค่เวอร์จิล ฟานไดค์ที่ทำไป 85.7% แค่คนเดียวเท่านั้นส่วนในซีซั่น 2022-2023 ก็มีตัวเลขด้านนี้อยู่ที่ 59.3% โดยในบรรดาผู้เล่นแนวรับด้วยกันมีเพียงคอสตาส ซิมิกาสที่มีตัวเลขสูงกว่าเขาจากการทำไปถึง 62.5% โดยถ้านับรวมนาธาเนียลฟิลิปเบนดกและติโอโกอาคันตาร่าเข้าไปด้วยโกนาเต้จะอยู่ที่ 5 แต่รายของฟิลิปได้ลงเล่นแค่ไม่กี่นัดขณะที่เบนดกและติโอโกก็ไม่ใช่ผู้เล่นแนวรับแถมเบนดกได้ลงสนามเพียงไม่กี่เกมด้วย สำหรับซีซั่น 2021 ถึง 2022 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของโกนาเต้กับลิเวอร์พูลเขาสกัดโดนบอลไปถึง 70% โดยเป็นอันดับที่ 3 รองจากเควินเคลเฮอร์และซามิกัสแต่ช็อตของเคลเฮอร์เป็นการเข้าสกัดจังหวะเดียวเพื่อช่วยแนวรับส่วนตัวเลขของซามิกัสอยู่ที่ 75% ผลงานการเข้าสกัดของโกนาเต้ในพรีเมียร์ลีกกับการเล่นให้กับลิเวอร์พูล 4 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยอ้างอิงจากออปตา ฤดูกาล 2024-2025 71.4% อันดับที่ 1 ของทีม ฤดูกาล 2023-2024 75% อันดับที่ 2 ของทีมฤดูกาล 2022-2023 59.3% อันดับที่ 5 ของทีมและฤดูกาล 2021-2022 70% เป็นอันดับที่ 3 ของทีม สถิติดีแต่ว่ามันสิอยู่ฮอดบ่ล่ะพี่น้องมันสิง่ายเลยบักเตเอ้ยอย่าสิไปสักว่าเตเอ้ย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 กันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ